เคยสงสัยไหมทำไมทุกครั้งที่ท้องฟ้าคำรามสายฝนเทกระหน่ำขาวโพลนคนโบราณจึงเชื่อว่า นั่นไม่ใช่แค่ธรรมชาติแต่มันคือ เสียงร้องไห้ ของเทพองค์หนึ่งเทพผู้ทรงอำนาจ กุมสายฟ้า ไว้ในฝ่ามือแต่กลับไร้อำนาจต่อหัวใจของตนเองพระองค์เคยรักหญิงสาว ผู้เป็นเพียงมนุษย์นะครับ และแล้ว ด้วยฝ่ามือของพระองค์เองพระองค์ก็จบลมหายใจของนางนับแต่นั้น ทุกเสียงฟ้าร้องที่กึกก้องบนฟ้าก็เป็นเพียงถ้อยเตือนของโศกนาฏกรรมแห่งความรักที่แม้แต่สวรรค์ทั้งปวงก็ไม่เคยลืมเลือนบนยอดฟ้าที่ซึ่งแสงไม่เคยมอดดับมีบัลลังก์หนึ่งแขวนค้างกลางเมฆ บนนั้นพระอินทร์ประทับเพียงลำพังพระองค์คือเทพแห่งสายฟ้าแห่งฝนแห่งพายุเพียงสะบัดพระหัตถ์ก็อาจเรียกเมฆคืนเพียงเปล่งสุรเสียงก็ทำให้ผืนดินแยกภูผาถล่ม ทรงยิ่งใหญ่น่าเกรงขามไร้ผู้กล้าต้านแต่ท่ามกลางกองเมฆที่หนักอึ้งท่ามกลางฟ้าร้องที่ไม่รู้จบพระอินทร์กลับรู้สึกโดดเดี่ยวไร้เสียงหัวเราะที่แท้จริงไร้ดวงตาคู่ใดที่กล้าสบพระเนตรโดยไม่สั่นกลัวอำนาจทำให้พระองค์ภูมิองอาจแต่ก็แปรบัลลังก์ทองคำให้กลายเป็นคุกคืนหนึ่ง เมื่อเมฆแยกออกเผยให้เห็นฟ้าใส พระอินทร์ ก้มมองลงมาอย่างโลกมนุษย์เบื้องล่าง มีสายน้ำส่องประกายใต้แสงจันทร์และริมฝั่ง มีหญิงสาวมนุษย์ผู้หนึ่งกำลังขับขานบทเพลงนางเดินเท้าเปล่าบนหญ้าที่ชุ่มด้วยน้ำค้างเสียงร้องใสกังวานแผ่วผ่านผืนน้ำแล้วแตกกระจายเป็นระลอกคลื่นเล็กๆไม่ใช่คำวิงวอนไม่ใช่ บทสวดสรรเสริญเทพเจ้าหากเป็นเพียง เสียงเพลงของหญิงสาวอิสระไร้เดียงสา และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาพระอินทร์ทรงนิ่งงัน เนิ่นนานนักแล้วที่ พระองค์มิได้ยินทำนองซึ่ง มิได้เกิดจากความเกรงกลัวหรือการสรรเสริญแต่เป็นเพียงการร้อง เพราะอยากร้องหัวใจที่เคยชินกับ เสียงฟ้าผ่ากับสั่นไหวเพราะบทเพลงเล็กน้อยเช่นนั้นคืนถัดมาพระอินทร์จำแลงกายเป็น ชายหนุ่มไร้รัศมีเจิดจ้าไร้เกราะทองสุกสว่างมีเพ เอียงอาภรณ์ผ้าหยาบสีหม่นในยันตาอ่อนโยนเปล่งประกายไหล่ผอมบางดั้งชายหนุ่มทั่วไปพระองค์ก้าวตามทางดินจนถึงริมสายน้ำหญิงสาวเหลือบตาเห็น พลันแปลกใจเล็กน้อยแต่ไม่ถอยห่างชายแปลกหน้านั่งลงริมฝั่งเงียบสงบ ฟังนางขับขานจนจบเพลงเมื่อเสียงเพลงสิ้นสุดเขาเพียงยิ้มบางๆแล้วเอ่ยว่าไพเราะยิ่งนักเพียงเท่านั้นคำชมเรียบง่ายแต่ทำให้แก้มของนางแดง ระเรื่อจากวันนั้นพวกเขาก็เริ่มสนทนากันวันต่อๆมา ทั้งสองพบกันบ่อยครั้งขึ้นยามเช้านางหาบน้ำจากบ่อน้ำหมู่บ้าน เขาก็ช่วยเหลือ ยามบ่ายเขาเดินตามนางไปทุ่งนา มองดูรวงข้าวแตกหน่อ ยามค่ำคืนใต้แสงจันทรทั้งสองนั่งเคียงกัน พูดคุยถึงสิ่งเล็กน้อย กลิ่นควันไฟ เสียงนกขับขาน ดาวที่ส่องสว่างที่สุดบนฟ้า นางไม่เคยถามว่าเขามาจากไหน เขาไม่เคยบอกถึงตัวตนที่แท้จริง ความเงียบงันนั้นเนี่ยกลายเป็นสัญญาเงียบๆว่าพวกเขาเพียงแค่ต้องการมีอยู่ข้างกัน ครั้งหนึ่ง นางกุมมือเขาแล้วหัวเราะหยอกเย้า ท่านไม่เหมือนชาวบ้านสักนิด ท่านเดินราวกับมีสายลมตามอยู่เบื้องหลัง พระอินทร์เพียงยิ้มเก้อเกอแต่ในใจกลับกังวล หากนางรู้ว่าแท้จริงเขาเป็นใคร นางยังจะยอมกุมมือเขาอีกหรือไม่ แล้วคืนหนึ่งฝนตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ทั้งสองหลบอยู่ใต้ชายคาฟาง นางสั่นไหวเล็กน้อย เพราะลมหนาว พระอินทร์ยกพระหัตถ์ขึ้นบังลมโดยไม่ทันคิด ทันใดนั้นแสงสายฟ้าเล็กๆวาบออกจากฝ่ามือพระองค์ นางตกใจ ดวงตาเบิกกว้าง ในชั่วขณะนั้น ความลับแตกสลาย พระอินทร์ชะงัก หัวใจเต็มด้วยความตระหนก พระองค์ถอยหลังเล็กน้อย ราวกับอยากปกปิด แต่หญิงสาวก็เอ่ยเสียงสั่นว่าท่านเป็นเทพหรือ พระอินทร์ก้มพระเศียรไม่ตอบนะ นาง กำลังจะคุกเข่า แต่เขารีบคว้ามือไว้ อย่าเลย ข้าไม่อยากให้นางหวาดกลัวข้า ข้าเพียงอยากให้นางกุมมือข้า เช่นทุกครั้ง นางเงียบไป ครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆวางฝ่ามือเล็กของนางลงบนมือเขา ท่านเป็นใคร ไม่สำคัญ ฝนก็ยังเป็นฝน และท่าน ก็ยังเป็นคนที่ข้ารัก ภายนอกฟ้าร้องกึกก้องสะท้อนทั้งหุบเขา แต่ใน ดวงเนตรของพระอินทร์นั่นไม่ใช่เสียงฟ้า หากคือเสียงหัวใจของพระองค์เอง ที่เพิ่งเต้นแรงเพราะหญิงสาวเล็กน้อยคนหนึ่ง จากคืนนั้นความรักของพวกเขามิได้ซ่อนอยู่ใต้แสงจันทร์อีกต่อไป มันลุกไหม สว่างจ้า ดังสายฟ้าในฟ้าสดใส จากคืนนั้นมา พวกเขาไม่เคยแยกห่าง นางรู้แล้วว่าเขาเป็นเทพ แต่ความรักก็ไม่จาง พวกเขายังคงพบกัน ราวกับไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนไป เพียงแต่ เหนือทุกการกุมมือ เหนือทุกเสียงหัวเราะ มีเงาเมฆขนักลอยอยู่เหนือหัวทั้งสองเสมอ กลางวันพระอินทร์ดำรงตนเป็นชายหนุ่มธรรมดา กลางคืน เมื่อหญิงสาวหลับ พระองค์กลับขึ้นสู่สวรรค์ ประทับบนบัลลังก์ทอดพระเนตรลงมายังโลกเบื้องล่าง หัวใจเต็มไปด้วยความขัดแย้ง นางชอบหยอกว่าท่านยิ้มไม่บ่อยเลยนะ เดี๋ยวผู้คนจะคิดว่าท่านเป็นชายชราดูดุเสียหรอก พระอินทร์พรหัวเราะ แต่ในใจเจ็บแปลบ เพราะรอยยิ้มนั้นแท้จริงมีให้เพียงนาง สำหรับเหล่าเทพบนฟ้า พระองค์ไม่เคยเหลือรอยยิ้มอีกนานแล้ว คืนหนึ่งทั้งสอง เดินเคียงริมฝั่งน้ำ นางร้องเพลงเบาๆ เสียงล่องลอยไปกับสายลม พระอินทร์ฟังราวกับพลัดหลงในความฝัน นางกุมมือเขา แล้วพูดว่าข้าไม่สนหรอกว่าท่านมาจากที่ใด ข้าเพียงอยากลืมตาขึ้นทุกเช้า แล้วยังเห็นท่านอยู่ตรงนี้ พระอินทร์บีบมือนางแน่น หัวใจสั่นระรัว พระองค์อยากสาบาน แต่รู้ดีว่าคำสาบานของเทพไม่ง่ายที่จะรักษา เพราะเบื้องบนจับจ้องอยู่เสมอ ไม่นานข่าวลือก็แพร่ไปถึงสวรรค์ เหล่าเทพเริ่มซุบซิบนินทาถึงความรักต้องห้ามนี้ บางองค์ดูหมิ่น บางองค์โกรธเกรี้ยว บางองค์กลับสงสารพระอินทร์ เทพผู้เกรียงไกรกลับถูกพันธนาการด้วยหญิงสาวมนุษย์ สุดท้ายเหล่าเทพนัดประชุมใต้เพดานแห่งเสียงฟ้าร้อง สุรเสียงก้องของเทพชรากล่าวขึ้นว่า อินทรเจ้าคือผู้กุมฝน กุมรวงข้าว กุมชีวิตของมนุษย์ หากเจ้าปล่อยให้ความรักชี้นำ โลกทั้งปวงจะวุ่นวาย เทพธิดาผู้หนึ่ง เอ่ยเสียงเย็นชา ไม่มีเทพองค์ใดควรลดตนลงรักกับมนุษย์ เจ้าทำให้สวรรค์มัวหมอง พระอินทร์กำหมัดแน่น อยากตะโกนออกมา ความรักไม่ใช่ความมัวหมอง แต่ถ้อยคำติดขัดอยู่ที่คอ พระองค์ได้เพียงก้มลงมองอย่างโลกเบื้องล่าง ที่ซึ่งนางยังคงยิ้มละไม ท้ายที่สุดสภาเทพตัดสินเด็ดขาด ละทิ้งหญิงนั้นเสียนะครับ หากไม่มนุษย์เนี่ยจะต้องเผชิญภัยพิบัติไม่รู้จบ พระอินทร์มิได้ตอบเพียงหันหลังเสด็จออกไป เบื้องหลังทิ้งไว้ แต่เสียงฟ้าผ่ากึกก้อง คืนนั้นเนี่ยฝนมาเร็วกว่าปกติ หมู่บ้านแตกตื่น ผู้คนแตกหนีในความมืด เสียงสายลมหวีดหวิว ปะปนกับเสียงฝีเท้าทัพสวรรค์ที่กำลังย่างลงมา เหล่าทหารสวรรค์ ปรากฏกาย เกราะส่องแสงวับวาว อาวุธในมือเปล่งรัศมีน่าหวาดหวั่น พวกเขามุ่งตรงไปยังกระท่อมเล็กๆของหญิงสาว นางสั่นสะท้าน ประตูถูกผลักเปิดเสียงโลหะดังก้อง แต่ทันใดนั้นสายฟ้าสาดกระแทกหน้าประตู แรงระเบิด ผลักทหารกระเด็นล้มระเนระนาด พระอินทร์ก้าวออกมาจากแสงสว่าง พระพักตร์ดุดันราวพายุในพระหัตถ์กุมวชระ อาวุธแห่งสายฟ้า รัศมีจากมันทำให้ทั้งหมู่บ้านสว่างวาบดุจกลางวัน สุรเสียงของพระองค์ กึกก้อง ราวฟ้า ร้อง ไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้องนาง เสียงโห่ร้องก้องฟ้า ทหารสวรรค์โถมเข้าใส่ ฟ้าร้องสถานดิน สายฟ้าฟาดแลบ ดาบทีละเล่มหักสะบั้น โล่ทุกอันแตกกระจาย พระอินทร์ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง ทุกครั้งที่แกว่งวัชระก็คือเสียงสายฟ้าที่ผ่าเวหา ทุกก้าวที่พระองค์ย่างลงพื้นดินก็แตกเป็นร่อง ไม่มีผู้ใดหยัดยืนต่อพลังนั้นได้ หญิงสาวยืนอยู่ในกระท่อม น้ำตาไหลพรากเมื่อมองเห็นบุรุษผู้เป็นดังดวงดาวส่องสว่างกำลังแผดเผาท่ามกลางพายุ นางอยากวิ่งออกไปหา แต่พระอินทร์หันกลับมาเพียงเล็กน้อย สายหน้าแผ่วเบา อย่าเลย ข้าอยู่ตรงนี้ การต่อสู้สิ้นสุดลงกลางสายฝนกระหน่ำทหารองค์สุดท้ายล้มลง ร่างสลายกลายเป็นหมอกหายไปกับลม พระอินทร์ยืนนิ่ง หอบหายใจ เส ฮือผ้าเปียกชุ่ม พระเนตรยังวาววับด้วยเพลิงพิโรธ พระองค์หันกลับมา ประคองนางออกสู่ชายคา พระหัตถ์สั่นไหว เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เทพผู้ทรงพลังนี้รู้จักคำว่ากลัวการสูญเสีย อินนางกระซิบเสียงแผ่ว เพราะข้าท่านถึงกล้าต้านทั้งฟ้า พระองค์พยักหน้า สุรเสียงพราแหบ หากต้องสู้กับสวรรค์ทั้งมวล ข้าก็ยังเลือกเจ้า นางโอบพระองค์ไว้ หยาดน้ำตาหลอมรวมกับหยาดฝน ถ้าเช่นนั้น ข้าก็ขอสาบานเช่นกัน แม้ฟ้าจะถล่ม ดินจะแยก ข้าก็ยังอยู่ตรงนี้ ภายนอก ฟ้าร้องยาวกึกก้อง ไม่ใช่ดูจากการข่มขู่ หากแต่เป็นทวงทำนองของคำสาบาน ที่ไม่มีวันถอนคืน พายุไม่เป็นไปตามฤดูกาลอีกต่อไป ฝนหลั่งรินลงมา ในยามรวงข้าวอย่างเขียว ฟ้าร้องครืนครั่นในคราวที่รวงข้าวกำลังออกรวง สายน้ำเอ่อท้น ผู้คนในหมู่บ้านตัวสั่นด้วยความหวาดหวั่น ผู้เฒ่า พึมพำ เสียงสั่น เหล่าเทพกำลังกริ้ว ความสมดุลบางสิ่งถูกทำลายแล้ว บนสวรรค์ ก้อนเมฆมืดหนาทับถม เป็นโดมมืดทมิฬสภาเทพรวมตัวอีกครั้ง ตรงกลาง บัลลังก์ของพระอินทร์ ว่างเปล่า พระองค์ไม่เสด็จมา เทพแห่งไฟกัดฟันเอ่ยขึ้น เขาดูหมิ่นกฎสวรรค์ เขายกความรักส่วนตนเหนือฟ้า เทพีแห่งสายน้ำกล่าวเสียงเข้ม เขาทำให้แม่น้ำ ล้นข้าวกล้าพินาศ หากยังดำเนินต่อไปโลกมนุษย์จะโกลาหล ถ้อยคำสนทนาประหนึ่งตะปูตอกลงหิน สุดท้าย คำพิพากษาก็ดังก้อง หากพระอินทร์ไม่ละทิ้งหญิงนั้น เราจะลงโทษไม่เพียงเขา แต่รวมถึงมนุษย์เบื้องล่างด้วย คืนนั้นพระอินทร์นั่งอยู่ในกระท่อมมุงจากกับนาง ฝนกระหน่ำเคาะหลังคา แต่ พระเนตรของพระองค์ ทอดไปไกลเกินขอบฟ้า นางยื่นมือแตะพระพักตร์เหตุใดท่านจึงเงียบงันนัก ท่านหวาดกลัวสิ่งใด พระอินทร์ก้มพักลง สุรเสียงสั่นสะท้านดุจจกบรรทุกเมฆทั้งผืน พวกเขาไม่มีวันอภัยให้ข้า และ พวกเขาก็ไม่มีวันอภัยให้นาง นางบีบมือพระองค์แน่น ข้าไม่หวาดกลัว สิ่งเดียวที่ข้ากลัวคือท่านปล่อยมือนี้ก่อน เพราะพระอินทร์โอบกอดนางแน่น ดังอยากกักเธอไว้จากทั้งโลก พระองค์อยากเอ่ยคำลาจากเพื่อช่วยเธอ แต่ทุกถ้อยคำ ยังไม่ทันหลุดจากปาก ก็แตกดับเป็นเสียงสะอื้น สวรรค์ไม่รออีกต่อไป กองทัพสวรรค์มหือมาถูกส่งลงมา เกราะเงินแวววาวอาวุธเปล่งประกายดังดวงดาวล่วง เสียงแตรสวรรค์ก้องยาวประหนึ่งบทเพลงปลิดวิญญาณ หมู่บ้านสั่นสะเทือน ผู้คนหมอบกราน ร้องขอเหล่าเทพ ให้หยุดเถิดแต่ กองทัพนั้น ไม่ได้ยินพวกเขารู้จักเพียงบัญชาเดียวจงจับหญิงนั้นจงตรึงอินทันเสียพระอินทร์ปรากฏลงกลางสายฝนดังสายฟ้าฟาดพระองค์ทรงยืนกลางลานหมู่บ้าน ดวงเนตรลุกโชน กลุ่มวัชระแน่นสุรเสียงกึกก้องสะท้อนทั่วผืนฟ้าพวกเจ้าปรารถนาสงครามหรือเช่นนั้น สงครามก็จงมาเสียงฟ้าผ่า ฟาดซ้ำ ดิน แตกแยกต้นไม้ลุกเป็นเปลวก่อนดับลงในหาฝนกองทัพสวรรค์โถมเข้ามาพระอินทร์เหวี่ยงวัชระสายเดียว10ทหารร่วงลงท่ามกลางแสงขาววาบหญิงสาววิ่งออกมา กลางสนามรบตะโกนเสียงแหลมหยุดเถิดข้าขอร้องพอแล้วแต่เสียงนางถูกกลืนหายในเสียงฝนและฟ้าคำรามบนสวรรค์เหล่าเทพ เฝ้ามองแววตาเย็นชาเทพชรากระซิบอินทรา เขากำลังหันหลังให้เราหากเขาไม่หยุดข้าจะเป็นผู้ดับเขาเองเมื่อการรบสิ้นสุดพระอินทร์ยืนกลางหมู่บ้านที่แหลกลานควันลอยจากหลังคาฟางที่ไหม้เกรียมชาวบ้านพากันหลบในเรือนไม่กล้าแม้แต่จะมองเทพที่พวกเขาเคย เคารพพระอินทรุดกายลง กอดร่างหญิงสาวพระหัตถ์สั่น ร่างไหวเป็นครั้งแรกที่พระองค์รู้จักคำว่าเล็กเกินไป เราทำอันใดลงไป เรากำลังลากนาง ลงสู่วังวนกับเรานางวางฝ่ามือบนพระพักตร์น้ำตาไหล รวมกับฝน ข้าเลือกแล้วและข้าไม่เสียใจเสียงฟ้าผ่าดังก้องไกลดุจ คำตอบอันเย็นเยียบของโชคชะตา ไม่มีทางเลือกใด ที่สมบูรณ์พร้อมท้องฟ้าแยกออกเป็นสองส่วนกองทัพสวรรค์ทะยานลงมาเกราะ เงินวาวับ ธงโบกสะบัดกลางสายฝน เสียงแตรสวรรค์ดังก้องยาวนานราวคำพิพากษาชาวบ้านปิดประตูแน่นดัว งาตาสั่นระริก จ้องมองความมืดเหมือนรอ คอยโทษทัณฑ์ที่หลีกไม่พ้นฝนตกหนัก ลมตีกระหน่ำราวกับทั้งสวรรค์กำลังกลั้นลมหายใจพระอินทร์ยืนกลางลานหมู่บ้านหัตถ์กำวัชระแน่น อาวุธแห่งสวรรค์พระเนตรแดงฉานด้วย ไฟโทสะร่างสั่นระริกจากการฉีกขาดระหว่างสองโลกเบื้องหนึ่งนางผู้ที่พระองค์เลือกจะละทิ้งบัลลังก์เพื่อเธออีกเบื้องมนุษย์ทั้งมวลหน้าที่ที่แบกไว้ตั้งแต่กำเนิดฟ้าในช่วงชั่วขณะเงียบงันนั้นพระอินทร์ทอดพระเนตรไปยังนาง นางยืนท่ามกลางฝน เลื่อนผม เปียกชุ่มแนบกับไหล่ ใบหน้าเขียวซีดแต่แววตาอย่างแน่วแน่เบื้องหน้ากองทัพ สวรรค์ใน ระเบียบแข็งกร้าวเบื้องหลังโลกมนุษย์ที่กำลังสั่นไหวและตรงกลางความรักที่เกิดผิดเวลาไม่อาจฝืนชะตาอิน เสียงนางแผ่วแต่ชัดข้าไม่อยากให้ท่านต้องเจ็บปวดเพราะข้าอีกหากมีราคาที่ต้องจ่าย เพื่อให้โลกยังสงบใจเพื่อให้รวงข้าวยังงอกงามเพื่อให้เด็กน้อยไม่ต้องหิวโหยก็ให้ข้าเป็นผู้แบกรับพระอินทร์เบิกตาอยากเอื้อนเอ่ย อยากโอบกอดเธอแต่ลมหายใจติดขัดดั่งหัวใจถูกบีบรัดทหารสวรรค์ก้าวขึ้นดาบวาววับในฝนเสียงแตรสวรรค์ลากยาวดังกำลังปิดผนึกชะตากรรมพระอินทร์สั่นสะท้านแต่มือยังคงกุมวัชระ แน่นเขาสามารถฟาดฟันทำลายทุกสิ่งตรงหน้าแต่สิ่งนั้นจะลากโลกทั้งมวลลงสู่หายนะนางกวาดตามองไปรอบๆเห็นหมู่บ้านเห็นเด็กน้อยเบียดตัวอยู่ตามมุมเห็นคนชราซ่อนหลังม่านแล้วดวงตานางกลับมาศพพระอินทร์ไม่ใช่การวิงวอนแต่คือการมอบคำตัดสินหากท่าน ยังมีสิ่งที่ต้องปกป้องจงปล่อยโลกให้ยังอยู่ส่วนข้าขอให้ข้าเป็นผู้จ่าย นางก้าวไปข้างหน้าไม่ทันให้พระอินทร์ห้ามนาง เอื้อมคว้าเอา วัชระจากพระหัตถ์ทั้งลานเงียบกริบเวลาราวหยุดนิ่งเสียงฝนแผ่วลงในหูทุกคนแสงจากปลายวัชระแผ่ซ่านบนฝ่ามือนางวงแสงเย็นส่องรอบใบหน้าเปียกน้ำ นางเหลียวหลังกลับมามองพระอินทร์ ครั้งสุดท้ายดวงตาส่องประกายวาวด้วยหยดน้ำตา อย่าร้องไห้เพราะข้าเลยหากเมื่อใดฟ้าร้องนั่นคือหัวใจท่านที่ยังคงเรียกหาข้านางยกยิ้มอ่อนราวคำร่ำลาสงบงามกลางพายุมือบีบวัชระแน่นแล้วแทงลึกเข้ากลางอกตนเองเลือด สีชาดไหลปนกับฝนขาวโพลนเสียงร่างล้มปะทะพื้นดังสะท้านใจ ร่างนางทะลุลงในอ้อมแขนพระอินทร์ดวงตา ค่อยๆปิดลมหายใจอ่อนลงแล้วดับวูบสองมือยังโอบกอดลำวัชระแน่นหนา เหมือนกอดโชคชะตาที่เลือกเองเสียงกรีดร้องของพระอินทร์มิใช่เสียงบัญชาของ เทพผู้เกรียงไกรแต่คือเสียงแหลกสลายของชายผู้สูญสิ้นทุกสิ่งเสียงนั้นสะท้อนขึ้นสู่ก้อนเมฆครับสะเทือนถึง ภูผาและแผ่นดินสายฝนถาโถมหนักกว่าเดิมเสียงฟ้าร้องกึกก้องเกินกว่าที่เคยกองทัพสวรรค์ถอยหลังความสับสนฉายบนใบหน้าชาวบ้านหมอบกรานหลายคนร่ำไห้หลายคน หลบหนีด้วยหัวใจแตกสลายพระอินทร์กอดร่างนางไว้แนบอกหยดน้ำตาหลั่ง รวมกับเลือดพระรหัตถ์กุมวัชระแน่นราวอยากดึงฟ้าร้องทั้งมวลมาใส่ตนเอง7 วัน 7 คืนฟ้าไม่หยุดร้องฝนไม่หยุดตกแม่น้ำ ท่วมนาไร่จมหายแต่ใน หัวใจพระอินทร์ไม่มีสิ่งใดใหญ่หลวงกว่าความว่างเปล่า7 วัน 7 คืนฝนไม่หยุดตกเสียงฟ้าไม่หยุดก้องแม่น้ำเอ่อล้นทุ่งนาแปรเปลี่ยนเป็นทะเลโคลนผู้คนพากันสิ้นหวังไม้ล้มละเนระนาดหลังคาพังทลายแต่สิ่งที่หนักที่สุด คือความเงียบในหัวใจของผู้คนเพราะพวกเขารู้ว่าตนได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเอื้อนเอ่ยเป็นถ้อยคำเทพกำลังร้องไห้ให้แก่มนุษย์คนหนึ่งพระอินทร์ยังคงนั่งนิ่งอ้อมกอดกระชับร่างที่เย็นเฉียบพระเนตรว่างเปล่าไม่มองสวรรค์ ไม่มองโลกมนุษย์เนี่ยเหมือนกำลังจ้องทะลุพายุเข้าไปข้างในตนเองบนสวรรค์ เหล่าเทพยื่นมองลงมาไม่มีใครแสดงความยินดีไม่มีใครประกาศชัยชนะเพราะในชั่วขณะนั้นพวกเขาต่างเข้าใจ พลังอำนาจอาจทำลายกองทัพแต่ไม่อาจมีวันชนะหัวใจได้เลยวันหนึ่ง พระอินทร์ลุกขึ้นยืนอุ้มร่างหญิงสาวไปยังริมแม่น้ำที่ซึ่งพวกเขาเคยพบกันครั้งแรกสายน้ำยูอังคงไหลเอื้อยเฉยชาเหมือนวันแรกนั้นพระองค์วางร่างนางลงพระหัตถ์ประคอง อย่างอ่อนโยนราวเกรงว่าแม้แต่นิดเดียวก็จะทำให้นางเจ็บอีกพระองค์กระซิบแผ่วเราคือเทพเราคือกษัตรีแห่งฝนและฟ้าแต่เราไม่เคยเป็นชายผู้คู่ควรสำหรับเจ้าเลยหาก มีชาติหน้าขอให้เราได้เกิดเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา นาเพื่อจะได้เดินเคียงข้างเจ้าบนเส้นทางดินโคลนที่เจ้าครั้งหนึ่งเคยเลือกและพระองค์ปล่อยร่างนางลงตามกระแสน้ำสายน้ำพัดพาร่างหายไปพร้อมหัวใจของพระอินทร์ที่แตกสลายจากนั้น พระอินทร์เสด็จ กลับสวรรค์แต่ไม่เคยเป็นพระอินทร์ผู้ยิ่งใหญ่เช่นเดิมอีกเลยคำเล่าลือ แพร่ไปในหมู่มนุษย์ผู้คนเริ่มเชื่อว่าทุกครั้งที่ฝนตกหนักทุกครั้งที่ฟ้าร้องกึกก้องนั่นไม่ใช่เพียงความโกรธของฟ้าแต่มันคือ เสียงร่ำไห้ของพระอินทร์เสียงร่ำไห้ถึงหญิงสาวมนุษย์ผู้ที่ยอมพลีชีพเพื่อรักษาความสงบของโลกเสียงร่ำไห้ให้ความรักที่ถูกพรากกลางทางเสียงร่ำไห้ถึงความไร้อำนาจของแม้แต่เทพผู้ทรงพลังเมื่อความรักถูกบดขยี้ระหว่างสองโลกผู้เฒ่า จึงเล่าต่อกับลูกหลานว่าเมื่อฟ้าร้อง นั่นคือเสียงที่พระอินทร์ยังคงเรียกหานางเมื่อสายฟ้าแลบนั่นคือแววตาของนางที่ยังส่องกลับมาและเมื่อฝนเทนะนั่นคือหยาดน้ำตาที่ไม่เคยเหือดแห้งตามกาลเวลา ศาลเล็กๆถูกสร้างขึ้นริมฝั่งน้ำไม่ใช่ วิหารใหญ่ไม่ใช่ ทองคำระยิบระยับ เพียงเพิงไม้ที่ผู้คนมาวางพวงดอกไม้ กระซิบขอพรต่อความรักของตน พวกเขาเชื่อว่าหากขอพรท่ามกลางสายฝน พระอินทร์จะได้ยิน เพราะพระองค์คือเทพที่รู้ดีที่สุดว่าการสูญเสียความรักเจ็บปวดเพียงใดในงานเทศกาลแห่งสายฝน ผู้คนไม่ได้เพียงขอให้ข้าวกล้าอุดม แต่ยังร้องเพลงแห่งความรักที่ไม่สมหวัง เสียงกลอง เสียงพิณ เสียงร้อง ผสานกับ เสียงฟ้าร้องกึกก้อง ประหนึ่งมนุษย์และเทพ กำลังร่วมกันบอกเล่าโศกนาฏกรรมเก่า และ เรื่องราวนั้น ไม่เคยตายไป มันมีชีวิตอยู่ในทุกฤดูฝน ในทุกคู่รักที่ต้องพลัดพราก ในทุกการกุมมือที่สั่นไหวท่ามกลางคำห้ามของโลก ผู้คนจึงกล่าวกันว่า ความรักของพระอินทร์และนาง ไม่มีตอนจบที่สุขสม แต่เพราะเหตุนี้เองมันจึงเป็นนิรันดร เพราะถ้ามันจบลงอย่างปกติเนี่ย มันคงถูกลืมเลือนไปเหมือนรักอื่นๆ แต่เพราะมันแตกสลาย มันจึงยังคงก้อง อยู่ในฟ้าในสายฝน จนถึงทุกวันนี้ และเพราะเช่นนั้น ทุกครั้งที่เจ้ามานั่งใน เรือนเล็กๆ ได้ยินเสียงฝนเคาะประตู ได้ยินเสียงฟ้าร้องกึกก้อง นอกหน้าต่าง จงจำไว้นั่นไม่ใช่เพียงพายุฤดูฝน มันคือ บทเพลงรักที่เศร้าโศก ซึ่งเทพองค์หนึ่งได้เขียนไว้ด้วยหยาดน้ำตา นะครับ ถวายแด่หญิงสาวที่จากไปกลางสายน้ำ บทเพลงที่ ไม่เคยมีวันจบสิ้น